สวัสดีค่ะเจอกันกับกุ้งอีกแล้วนะคะ วันนี้มารีวิวกระเป๋าตังค์นะคะ รุ่นนี้เลยค่ะ เป็นกระเป๋าตังค์จากแบรนด์ Gucci นะคะเดี๋ยวมาดูขนาดกันนิดนึงนะคะ ขนาดจากซ้ายถึงขวาด้านนี้นะคะ อยู่ที่ 19 เซนนะคะ ความสูงจากบนลงล่างนะคะ อยู่ที่ 10 เซนนะคะ แล้วก็ความหนาของกระเป๋านะคะ ด้านข้างนะคะ อยู่ที่ 4 เซนนะคะ ก็จะเป็นกระเป๋าที่มีโลโก้ Gucci ตรงนี้นะคะ คล้ายๆกับ เป็น Gucci Interlock นะคะ แล้วก็ตัวกระเป๋านะคะ ก็จะเป็นหนังแบบนี้นะคะ ด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าเปิดเข้าไปนะคะ ก็จะเป็น กระดุมแบบนี้นะคะ เป็นกระดุมแป๊กนะคะ แล้วก็มีคำว่า Gucci อยู่นะคะ ส่วนด้านบนก็เป็นแบบนี้นะคะ เปิดเข้ามานะคะ ด้านหน้าของกระเป๋าตรงนี้ค่ะ จะมีช่องใส่บัตรนะคะ 1 ช่อง แล้วก็ ตรงนี้อีก 1 ช่องนะคะ ฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นช่องใส่การ์ดนะคะ ซึ่งใส่ได้ 6 ใบนะคะ ช่องตรงกลางก็จะเป็นช่องซิปแบบนี้นะคะ ช่องซิปประมาณนี้นะคะ ถัดเข้ามาอีกนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นช่องใส่แบงค์นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นช่องใส่การ์ดนะคะ ได้อีก 6 นะคะ คือรวมทั้งหมดใส่การ์ดได้ 12 นะคะ แล้วก็ลึกสุดนะคะ ก็จะเป็นช่องอีก 1 ช่องนะคะ ไว้สำหรับใส่แบงค์นะคะ แล้วก็สำหรับตรงกลางนะคะ ก็จะเป็นพวก รหัสนะคะ นี่ไม่แน่ใจเห็นชัดหรือเปล่า นี่นะคะ อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนะคะ หวังว่าคนที่กำลังมองหากระเป๋าตังค์ใบยาวอยู่นะคะ ใบนี้ก็จะตอบโจทย์นะคะ โดยส่วนตัวแล้วค่ะ ก็มีความหนาอยู่นิดนึงนะคะ แต่ใครที่ชอบฟังก์ชันเยอะๆ บัตรได้เยอะ 12 บัตร แล้วก็ใส่ได้ทั้งมีช่องใส่แบงค์ได้เยอะ แล้วก็ช่องใส่เหรียญใบนี้ก็ตอบโจทย์นะคะ ส่วนนี้ก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ